หมากทันจ้ะหมากทัน
ลูกเบลอเลยพี่สน
พากันกินไม่หวาดไม่ไหวพี่น้องเอ้ยขึ้นเต็มบ้านเลยตะปุตะปิตะมุตะมิ
จ้า
เห็ดหมากทันฝรั่ง3 ชั่วโมง
ใหญ่ปะใหญ่หวานหวานพี่น้อง
ออนซอน หล่นละตุบละตับพี่น้องเอ้ยค่ะ
สวัสดี
มาค่ะเก็บหมากไม้ด้วยกันได้จ้ะเด้อทั้งหมากไม้ทั้งผลไม้ผลไม้ก็คือพวก
ทำให้เราได้ ความรู้หน่อยอะนะ ตั้งแต่เราไม่รู้น่ะ
แอปเปิ้ลนะคะอันนี้เขาเรียกหมากไม้
ตั้งแต่เราไม่รู้เราก็ได้ความ
นั่นไงบ้าน
พวกมะยมจ้ะ
รู้เพิ่มอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมาเก็บด้วยกันเห็ดถั่วก็มีจ้ะ อันนี้ผลไม้
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล
เต็มเลย
หล่นเต็มดินพี่น้องเอ้ยไม่มีปัญญากิน
แอปเปิ้ลนี่หวานมากเลยนะ
อุ้ย
แอปเปิ้ลฟินหวานหวาน
นุช
สามลูกเอาอีกแล้ว พอละ
ตะกร้าฉันอยู่ในบ้านไอ้นุชน่ะเดี๋ยวไปเอาตะกร้ามาใส่ พี่น้องเอ้ยหมักทันล่วง <laughs> หมักทันล่วงเต็มดินไม่มีปัญญากินแอปเปิ้ลนะจ๊ะ
นั่นเด็กมาใส่รถอันนั้นได้มาใส่รถเอาไปทิ้ง
จะใส่ รถเข็นไปทิ้งอีก
ไปทิ้ง
มาเด้อใครจะเอาค่ะทุกคน
เออมา
ฮะ
มาจ้ะมาจ้ะ
เอาไปบริจาค
เอานี่
เต็มดินไปเลย
ฟาร์มมา
เขาขนไปให้สัตว์ในป่านู่นน่ะที่ฉันไปเก็บเห็ดเราไปเจอนู่นนั่นแหละหมักทันจ้ะหมักทัน
ลูกเบลอเลยพี่สน
แอปเปิ้ลนะ แอปเปิ้ลหล่นเต็มดินเลยพี่น้องเอ้ย
นี่หวาน
อันนี้ถามว่ากินไหมกินไม่ทันค่ะ
มันหมดฤดูไงมันสุกจนว่าดำจนว่า
อุ้ยน้องนุชจ๋าอันนี้ของบ้านน้องนุชเด้อ
เฮ็ดอีหยัง
<laughs> ออนซอน
หนูจะเก็บอีก เพราะว่าบ้านใครเขาก็มีกันไง
อุ้ยเยอะมาก
บ้านหนูคนนั้นจะไม่มี
บ้านใครเขาก็มีอย่างเงี้ย
ไม่มี
เอา
คนไม่มีก็ไม่มีน้องนุชบอกว่าบ้านใครเขาก็มี บอกให้ใครมาเอาเขาก็ไม่มาเอา เอารถมาเข็นเอาเด้อพี่น้องเด้อหมากไม้ หล่นเต็มดินเลย อันนี้มะยมฟิน ก็ละวียายก็ละวียายแนนก็ละวียายเสียนี่แหละ
นี่มันดก ไอ้แอปเปิลดกจนว่าเนี่ยดูดิที่มันร่วงมาเนี่ย
อันนี้มันสุกงอมแล้วจ้ะเด้อ
มันดกจนกิ่งหักอ่ะดูสิ
เป็นลมปีเลยเนาะ
เธอเข้าได้เข้าไปในบ้านไหม
ไม่ได้เข้าไปล้างมือพรุ่งนี้ เป็นลม
เอาเรื่องคงไม่
พากันกินไม่หวาดไม่ไหวพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวให้เขากันนี้รุ่นใหม่เลย
เห็ดถั่วก็พอเห็ดถั่ว น้องนุชบอกว่าเห็ดถั่วขึ้นเต็มลานบ้าน <laughs> สามีน้องนุชเอารถตัดหญ้าตัดทิ้งหมด น้องนุชคิดว่ากินไม่ได้ค่ะอันนี้เห็ดถั่วเด้อจ้ะเด้อกินได้ อันนี้มันแก่แล้วค่ะ อันนี้จุ่มจุ่ม หักเปาะๆเลยโอ้หัวหัก นู่นค่ะอีก2 ดอก โอ้เห็ดถั่วขึ้นเต็มบ้านเลยตะปุตะปิตะมุตะมิ อันนี้คือบ้านเราเนาะพี่น้องเนาะ มัน ไงล่ะ แคทขึ้นมาจากขี้ดิน อันนี้มันอยู่ในแปลงผักเด้อจ้ะเด้อ อันนี้มันอยู่ในแปลงผัก นี่จะอีก
อันนี้มันก็จะเป็นกลิ่นเฉพาะ
เห็ดถั่วจะเห็ดถั่ว เก็บดีๆเด้อหนามตำมือ มันงอมเลย
กำลังอร่อย
อ่อนซ้อนเดี๋ยวไปดูเห็ด อ่อนซ้อนแอปเปิ้ลพี่น้องเอ้ย
เก็บให้ลูกสิพี่นนท์
เก็บไปให้ลูก <laughs> มาใครจะมาเอา
รวมกับแอปเปิ้ลจ้ามาเก็บแอปเปิ้ลน้ำกันจ้า
หมักท่านฝรั่ง
แอปเปิ้ลฝรั่งหมักท่านฝรั่ง
มันเยอะเกินเลยเรียกหมักท่านเด้อพี่น้องเด้อมันเยอะเกิน
ข้าวบวบ
หลายคัก
ทำไมกินมันมากขนาดนั้น ทำไมตอนกินก็
หลายคักหลายแน่
ไม่ตอนกินมันไม่อิ่มเท่าไหร่นะเน็ต
มาตอนกินไม่อิ่ม
แต่พอกินน้ำนี่แหละ
พอกินเสร็จแล้วก็จะตายให้ได้
คุยกันเรื่องพากันไปกิน
ถึงที่สี่เลยนะ
<laughs> นั่งกิน3 ชั่วโมง
ใหญ่ปะใหญ่หวานหวานพี่น้อง
อีกคนนึงลงล่างอีกคนนึงขึ้นบน
หวานหวาน
พี่สนพี่สนนะเนี่ย
ดูเขาอวดพุงกัน
3 เดือน
3 เดือนใช่ไหม
ใช่ อันนี้5 เดือนยาละเกณฑ์นี่นะ
<laughs> พากันกินอิ่มแล้วมาอวดท้องกันเอาเข้าไป
โอ้จ้ะ
เอาละบาย
รอบเช้าจะเหม็นหน่อยนะ
เอาละบาย
เพราะอ่านมาตั้งคืน
เอาละบายละบาย
โอ้ยดูลูกนี่
ลูกใหญ่
ลูกใหญ่มากเลย
มาเด้อฉันจะเป็นหนูน้อยบอกแดงเก็บไปลูกแอปเปิ้ลแล้วนะ นี่นะ
มันเยอะเรามาเล่นไอ้นี่ไหม
พอแล้วพอแล้วอันนั้นเอาไว้ให้ลุงแค่ลุงกินแค่นั้นแหละพอ
มันเยอะขนาดนี้เรามาเล่นปลาแอปเปิล
มันเก็บยาก
ยายมันยังสวยอยู่
หลบกันไหม
มันเยอะเกิน
มันสวย
แอปเปิลนะเอาเหอะแอปเปิลเอาไปเรื่อยๆยังไม่พอ
โอ้ แอปเปิ้ล บ้านเราไม่เหลือ
บ้านเรามันเป็นราคา
มันเป็นราคา
มันแพะ ลูกเท่าไรเดี๋ยวนี้บ้านเราลูกเท่าไร
โอ้ย10 บาท
10 บาทใช่ไหม
10 บาท
15
15 บาท 20 บาท
10 บาท 15 บาท
ที่นี่ดูสิลูกใหญ่
มันหล่นเต็มดิน ออนซอน
เดี๋ยวฉันช่วยเก็บ ให้คุณมีนั้น ดูดูดู
อยู่ในลูกละ5 บาทตกลูกละ5 บาท <laughs> ถ้าอยู่ในตลาดจะได้ไหน
นี่นี่
บ้านเราก็15 บาทเนาะ
นี่เหรอ
เยอะจริงๆวันนี้ชมกันเต็มๆเด้อพี่น้องจ๋า ทั้งผลไม้ทั้งหมากไม้
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์
หล่นละตุบละตับพี่น้องเอ้ย
เก็บยัง
ดินแดนที่ธรรมชาติงด
ตอนนี้ตะกร้ามาแล้ว
งาม สีสันสวยงาม
อุ้ยหล่นใส่หัวเด้อนั่นละตุบละตับอยู่นั่น
เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
กตะกร้าพี่สนได้นั่นน่ะ
ฤดูกาล
เออ โอ้โหย
และวันเวลา
เก็บเข้าไป
ไอ้หลอกกองตอนซื้อมากระสอบ
เก็บเห็ด
อันนู้นก็นั่งเป็นแม่เฒ่าอยู่นู่น
เข้าป่าอย่างสุขใจ
ถามว่าเจ้าของบ้านเขาหวงไหมไม่หวง
เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
ถามว่าสามีเขาหวงไหม ไม่หวง
เขาไปแจ้งตำรวจมาล้อมเรา
ตกปลารักในการผจญภัย
จับเราตำรวจ ขอบคุณนะเก็บให้อะไรวะไปพอละพี่โสนเอาไปทำไม่นั่นนะ
เข้าป่าเข้าใจ
เอาไปทำ
ของบ้าน
ยายเข้าใจไออุ่น
ของบ้านพี่สนก็มีแต่ว่ามันคนละสายพันธุ์
โอ้
โอ๊ยตายหล่นใส่หัว <laughs> มันคนละสายพันธุ์จ้ะอยู่บ้าน เอาไปแล้วไปแล้วน่า โอ้ยยูโซให้ฉันไปด้วยฉันจะไปเก็บเห็ด
ใช่
พันธุ์นี้จะเนื้อแน่นกว่า
ตั้งเยอะแล้ว หนูเด็ดไปให้ตั้งเยอะแล้วอันนี้นะไก่นะ
อือหือ
งามเนาะ สะอ่อนไหม
อือ
สะอ่อนไหมจ้าเนาะ
งามครับพี่น้องเอ๋ย
สะอ่อนสะอ่อน
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล
เว้ย ตายตายตายให้ไม่ได้
เอออ่อนซ้อนอ่อนซ้อนเนาะพี่น้องเนาะ
และหลงรัก เรื่องราวผจญภัย
เอาไปให้ยายนะมน เอาไปให้ยายอยู่เมืองไทยนะ
ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ
ไป
เข้าป่าเข้าใจ
โอ้ย กินอิ่มได้ผลไม้
โอ้ยอิ่มมากเลยเนาะ
หลงรักกลิ่นอายฟินแล
อิ่มมากเลย
อิ่มแบบล้นน่ะ
นด์
นี่แหละค่ะพวกเราสามสาวสี่สาวก็จะนัดเจอกันบ่อยครั้งอยู่ค่ะแต่ว่าหน้าหิมะ
ดินแด น ที่อบอุ่น งดง
นานอยู่
ก็ไปใครไปมันอีกเนาะ
าม
นานได้เจอกันเพราะว่า
ฟินแลนด์
นานเพราะว่ายายเข้าแต่ป่า
งาน ยายเข้าป่าช่วงนี้
ดินแดนแห่งรักงดงาม
ยายเข้าแต่ป่าเจอกันกว่าจะเจอกันก็นานอยู่
นาน
โอเคนะคะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะกราบขอบคุณมากๆดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ